เห็นทางเหนือเขามีวิชาแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยเรียกจิตอ่ะมันเป็นยังไงอาจารย์ไม้อย่างเงี้ย
เขาเรียกตะเหลียวลม
ตะเหลียวลมยังไงครับอาจารย์
มันต้องใช้ ไม้ไผ่ข้ามทางเอามาทำเสร็จแล้วเนี่ยเวลาที่เราจะใช้อ่ะให้เราเขียนชื่อของคนที่เราต้องการเรียก
อืม
เขียนให้มันเขียนให้ทุกใบเลย
เขียนชื่อรถวันเดือนปีเกิดได้ไหม
ก็แล้วแต่เราชื่ออย่างเดียวก็ได้เขียนให้ครบทุกใบนี่เลยเนี่ย
เหรอ อืม
เขียนมาทุกใบเลย
เขียน อ๋อเขียนรอบเลยเหรอ
เสร็จแล้วถ้าเรามี พวกเส้นผมหรือเสื้อผ้าที่มันใส่แล้วยังไม่ได้ซักอะก็เอามาแปะไว้
ตัดมาแปะ
ตัดมาแปะเสร็จแล้วเราก็เอาเชือก
อืม
ผูกแล้วไปแขวนตรงที่ลมมันพัดเยอะๆทางที่ให้ดีอ่ะ ตรงคอยร้อนแอร์
อ๋อตรงแอร์เลย
เออมันลมมันร้อนแล้วลมมันพัดตลอดเวลาให้มันไหว
อืม เอาไว้ด่านฟ้าก็ได้ใช่ไหมด่านฟ้าหรือว่าตรงหน้าต่างบ้านเรา
ได้ คือถ้ามันไหวเนี่ยมันจะทำให้คนที่มีชื่อเจ้าของชื่อที่อยู่ในเนี้ยมันจิตใจมันจะหวั่นไหวอยากมาหาเรา
อืม อื
แต่ถ้าโบราณเขาจะเจาะ
ม
เป็นรูทำเป็นเหมือนกังหันน่ะ
อ่า
ปักไว้หน้าบ้าน
อ๋อลมยิ่งพัดแรงก็ยิ่งเรียกจิตเร็วมากขึ้น
อ่าอ่า
อันนี้มันทำเสน่ห์ได้ตัวเองอะนะ
ใช่ มันเป็นการเรียกจิตให้เขามาหาเราอยากมาหาเราให้ใจมันหวั่นไหวอยากมาหาเราคือเวลามันสั่นปุ๊บใจมันจะเริ่มสั่นไหว
อืม โอ้
แต่คือถ้ามาก่อนที่จะทำเป็นกังหันน่ะคือมันหมุนไง
อ๋อ
อ่า
อันนี้ของล้านนาจริงๆเลยเป็นตำราโบราณเลย
ใช่
ที่เอาไว้แบบเมียเรียกผัวกลับมา
ประมาณนั้นแหละให้ผัวอยากกลับมาหา
อือหือ